สวัสดีครับ ผมเด็กชายจักรพงษ์ Nino Vernoit เลขที่3อยู่ห้องม.3/3วันนี้จะมาพูดเรื่องสถานที่ที่ชอบ ของภูเก็ตก็คือสะพานหินนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวที่ดีมากเลยครับ แล้วก็มีคนดีแล้วก็คนไม่ดีเพียบเลย อันนี้คือจุดที่คนไปถ่ายรูปกันบ่อยนะ แล้วก็มีสวนเดินเล่นที่สะพานหินด้วย คนจะชอบไปวิ่งนี่กันตอนเที่ยงหรือหลังเลิกงาน แล้วก็จุดที่ผมไปบ่อยสุดก็คือสนามบาส ได้ไปเล่นกับเพื่อนเจอเพื่อนใหม่หลายๆคนเลย แล้วก็ได้ไปเรียนบาสที่นั่นนะครับ สอนฟรีด้วย และนี่คือมุมอีกมุมหนึ่งของสนามบาส คนเยอะมากเลยเมื่อก่อน ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ